สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ อีกเช่นเคยเนาะก็มาอยู่กับผมตำรารถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมจะไปรีวิวรถคันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นลักษณะคอนเทนต์เดิมนะครับ เก่าๆเลยก็คืออาขายตามสภาพนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อเข้ามาพูดคุยนะครับกับทางช่องว่าอยากจะได้แจ๊สนะครับปีต้นๆนะครับโฉมแรกสักคันหนึ่งนะครับขอแบบราคาไม่สูงมากนะครับ ก็เลยเข้าไปถ่ายคันนี้มานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบขายตามสภาพเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับแจ๊สคันนี้เนี่ยจะเป็นปีศูนย์หกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นศูนย์หกแหละฮะแล้วก็ราคาขายเนี่ยเห็นทางเจ้าของแจ้งว่าประมาณสักแสนห้าเนาะถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ก็น่าจะพูดคุยต่อรองได้อีกประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับจากที่ผม ไปรีวิวมาเนี่ยก็ ประมาณนึงนะครับยังไม่ได้ละเอียดมากนักนะครับก็ถือว่าพอไปได้นะครับในเรทราคาประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าคันนี้เนี่ยเขามี ข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ จากภายนอกนะครับที่ผมลองดูแบบ ประมาณนึงเนี่ยสีมันค่อนข้างโอเคนะเป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับก็ยังไม่เจอตำหนิตัวไหนนะครับที่มันจะ หนักๆนะครับก็จะมีแค่ทางด้านกันชนแก้มหน้าเนาะที่มันง้างๆหน่อยตรงนั้นก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรนะครับ ทางด้านหลังนะครับมุมไฟค่อนข้างยังยึดเกาะได้ดีเนาะยังดูแน่นอยู่ ซุ้มล้อตรงนี้ ดิสมีคราบสนิมเล็กน้อยเนาะแต่ว่าไม่ถึงกับเยอะมากนะครับน่าจะเป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานมาพักใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันเนาะแต่ก็ดูแล้วน่าจะพร้อมใช้งานนะครับประมาณหนึ่งแหละ ส่วนทางด้านสีหลังคาก็โอเคนะไม่ด่างด้วยนะครับสำหรับคันนี้ บานประตู อืมก็ดูดีนะผมว่าจากที่ลองเปิดประตูนะครับก็ปิดเปิดได้สนิททุกบานเนาะก็ไม่มีจุดที่เป็น ชำรุดนะครับเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คตรงตะตะเข็บขอบประตูก็ยังดูดีอยู่นะครับภายในเป็นเบาะผ้า ดูแล้วมันเปื้อนๆไปหน่อยเนาะผมว่าทั้งคอนโซลเลยเนาะคอนโซลแล้วก็เบาะนะครับน่าจะมีการ ฟอกหรือขัด เก็บทำความสะอาดประมาณนึงเลยนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายประมาณนึง ด้านหลังโอเคนะครับแต่ว่าเบาะก็ไม่ขาดนะก็พร้อมใช้งานคอนโซลประตูโอเคนะครับไม่ยุ่ยไม่เปื่อยด้วย ถือว่าโอเคครับในระดับหนึ่งเนาะภายในไม่ได้มีจุดไหนที่ชำรุดนะครับ อืมโอเคเนาะภายในถือว่าผ่านนะครับสำหรับทางช่องมองนะครับ ทางด้านหลัง ฝากระโปรงหลังโอ้โอ้โหแต่ตรงนี้มัน ดูเคอะๆไปหน่อยแต่ว่า มันก็นะครับ ก็โอเคนะเป็นคราบเปื้อนปกตินะครับไม่ได้มีที่มันเป็นตำหนิแบบเออเป็นสีลอกหรือว่าเป็นสนิมเนาะทางด้านนี้ ก็จะมีสีทางด้านนี้นะครับที่เป็นตำหนิแตกค่อนข้างเยอะเลยเป็นแตกลายงานนะครับตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าใครคิดจะซื้อไปนะครับต้องรีบทำอย่างเร่งด่วนนะครับถ้าเกิดปล่อยให้น้ำขังนะครับมันจะกินเนื้อสีด้านในนะครับจะทำให้เกิดสนิมแล้วก็สีก็จะลอกออกกร่อนออกเป็นแผ่นๆประมาณนั้น ทางด้านนี้แต่จริงๆผมดูจากสีภายนอกแล้วก็สีตัวด้านในนะครับตรงขอบประตูถือว่าโอเคนะไม่ได้ต่างกันมากนะครับสีภายนอกก็จะดูจืดหรือว่าซีดกว่าตรงด้านในนิดนิดหน่อยนะครับ ทางด้านนี้ โอเคนะบานประตูปิดเปิดสนิทดีนะครับสี ยังคงเสมออยู่นะครับโอเคอยู่ คอนโซลหน้านะครับก็ดูดีนะครับไม่ได้มีจุดไหนที่ยุ่ยที่เปื่อยเนาะก็พร้อมใช้งานถือว่าโอเคครับสรุปภายในก็พอไปได้นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับคันนี้ ทางด้านเครื่องยนต์นะครับเพจนะครับจากที่ผมตรวจสอบดูก็โอเคครบไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับซุ้มห้องเครื่องยังดูดีอยู่นะครับก็จะเป็นคราบเปื้อนสกปรกประมาณนึงแต่ว่าไม่ผุนะครับจากที่ดูไม่ผุแล้วก็ไม่มีสนิมด้วย แก้มนี้ เหมือนรอยข้างซ้ายเนาะผมว่านะครับน่าจะมีการถอดแก้มออกมาแล้วมาทำมาทำสีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดูจากหัวน็อตแล้วไม่มีความคมหลงเหลือเลยนะครับมาร์กโรงงานนี่ไม่ต้องถามหานะฮะถ้าปีเก่าขนาดนี้ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ ดูดีอยู่นะไม่เยิ้มด้วยนะครับแต่ก็จะมี สกปรกเล็กน้อยเนาะเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรเนาะเพราะว่ารถมันไม่ได้ล้างด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามอง ผิวเผินนะครับประมาณนี้ถือว่าโอเคครับก็พอรับได้นะไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมัน ครับสำหรับแจ๊สคันนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็คือถ้ามีใครสนใจเนาะในราคาแสนห้านะครับก็ซื้อตามสภาพนี้เลย ถ้าเกิดทางช่องมองเนี่ยจากที่ลองรีวิวอย่างละเอียดดูแล้วนะครับภายนอกซื้อไปน่าจะไม่ต้องทำอะไรมากมายนะก็จะมีตำหนิที่ผมบอกไปก็ตรงฝากระโปรงด้านหลังนะครับต้อง โป๊ะหรือว่าทำสีประมาณหนึ่งก็ราคาค่าทำตรงนั้นไม่น่าจะแพงมากนะครับน่าจะอยู่ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับถ้าทำช่วงข้างหลังตรงนั้นนะฮะแต่แนะนำนะครับก็อยากให้ทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะครับถ้าเกิดมีน้ำขังมีอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดสนิมแล้วมันก็จะผุมันก็จะก่อน นะครับทำให้สีลอกออกมาเป็นแผ่นๆเนาะถ้าเป็นภายนอกก็จะมีตำหนิประมาณนั้นค่าใช้จ่ายนะครับส่วนภายในก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นล้างฟอกปกติทำความสะอาด อ่าแล้วก็ช่วงล่างนะครับเบรกยางโช้คเนี่ย แม็กโอเคอยู่นะครับก็ถ้าใครชอบลายนี้ประมาณนี้ก็ผมคิดว่าก็ก็คุ้มเนาะยางก็ยังใช้ได้อีกพักใหญ่เลยส่วนเบรกเนี่ยต้องออกตัวเลยนะครับผมไม่ได้ขับเลยคันนี้ไม่ได้ลอง test ขับแต่อย่างใดนะครับก็รีวิวตามสภาพแบบนี้เลยนะครับแต่ลองมีการขย่มดูนะครับแล้วก็กดดูนะครับเกี่ยวกับพวกโช้คนะครับก็ยังตอบสนองดีนะครับไม่มีเสียงดังนะครับถือว่าโอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับจากที่ผมลองรีวิวอย่างละเอียดเนี่ย เครื่องยนต์ต้องออกตัวอีกเหมือนกันนะครับว่าผมก็ไม่ได้สตาร์ทฟังเสียงแต่อย่างใดนะครับแต่ก็มีการเช็คดูนะครับตามตะเข็บ พวกรอยต่อนะครับระหว่างฝาสูบนะครับกับตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็พวกวาล์วต่างๆเนี่ยถือว่าถ้าตาเปล่านะถ้าเช็คด้วยตาเปล่าเนี่ยถือว่าพอไปได้นะครับไม่ได้มีคราบเยิ้มของน้ำมันไม่น่าจะมีการ maintenance อะไรเพิ่มเติมหรือว่าซื้อไปเนี่ยน่าจะขี่ได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับแต่อาจจะมีจุดหนึ่งนะครับที่ต้องเตรียมเงินทำไว้เลยก็คือประมาณสัก สามถึงห้าพัน บาทก็คือเป็นพวกลูกยางแท่นเครื่องนะครับตรงนี้นะครับเน้นย้ำนะครับต้องทำแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ารถประมาณปีอย่างนี้นะครับจากที่ดูด้วยตาเปล่านะฮะก็เริ่มชำรุดละนิดนึงนะครับงบการทำก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สามถึงห้าพัน บาทเบ็ดเสร็จเลยนะครับค่าใช้จ่ายของคันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเอาไปทำนะฮะน่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทไม่เกินนั้นแน่นอนนะครับถ้าบวกกับค่าซื้อราคาซื้อของเขานะครับราคาแสนห้านะครับก็จะประมาณสักแสนหก ตรงนี้คุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับก็ลองคิดแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับซื้อรถประมาณแสนห้าเอาไปทำอีกประมาณหมื่นหนึ่งกลมๆนะครับถ้าถามผมนะครับทางช่องมองว่าพอไปได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ออกตัวทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าตัวนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีการเทสขับหรือว่าสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องลองมาขับกันดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Honda Jazz ปี ศูนย์หก คันนี้นะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกค่าซ่อมก็อีกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเนาะก็กลมๆที่ แสนหก นะครับก็รีวิวขายตามสภาพเลย ครับยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์แบบนี้นะครับซื้อขายตามสภาพเนาะทางช่องก็ยินดีจะเข้าไปพูดคุยให้นะครับกับทางเจ้าของรถนะครับถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่สนใจนะครับคอนเทนต์นี้ติดต่อเข้ามาที่ช่องได้เลยนะครับพูดคุยได้เลยนะครับว่าอยากจะดูตัวนั้นตัวนี้นะครับเนื่องจากนะครับคอนเทนต์แบบนี้นะครับการไปรีวิวรถแบบนี้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับมันจะได้ราคาถูกแต่มันก็มีความเสี่ยงนะครับเนื่องจากว่าตัวผมเองนั้นนะครับไม่ได้เทสรถอะไรเลยนะครับก็จะรีวิวตามสภาพอย่างเดียวนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับถ้าถูกใจยังไงเนี่ย สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทางช่องนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองมาทดสอบนะครับมาลองขับดูว่ามันพอไปได้ไหมนะครับกับรถคันนั้นคันนี้นะครับที่เล็งไว้อยากได้ประมาณนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Honda Jazz ปี ศูนย์หก คันนี้นะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ